ทำเบนโตะกันค่ะ วันนี้จะใส่มันหวานแทนข้าวนะคะ ทำเป็นมันหวานฮันนี่เลมอนค่ะ มันหวานหั่นเป็นชิ้นต้มใส่เกลือนิดหน่อยให้สุก เติมน้ำผึ้งกับน้ำมะนาว ชิมรสดูเปรี้ยวหวานตามชอบนะคะ ต้มต่อให้ซอสเหนียวข้นขึ้นค่ะ เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินเย็นๆก็อร่อยค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งเมนูหน้าตาแบบนี้นะคะ มาต่อกันที่ปลาแซลมอน โรยเกลือพริกไทยแล้วก็แป้งมันให้ทั่วทั้งสองด้านค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาย่างซอสโชยุบัตเตอร์กัน โรยแป้งมันให้ทั่วเวลาเอาไปย่างเนื้อปลาจะไม่แตกง่าย ย่างแล้วสีเหลืองสวยด้วยค่ะ ปลาเหลืองสวยแล้วใส่เนยตามด้วยโชยุ กลับชิ้นปลาให้โดนซอสทั่วๆ ได้แล้วค่ะอีกหนึ่งเมนูแซลมอนโชยุบัตเตอร์ มาต่อกันที่ไข่ม้วนค่ะ ปรุงรสด้วยชิโรดาชิ โชยุ มายองเนส ปลาแห้งคัตสึโอะแล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ ตีทุกอย่างให้เข้ากัน เทลงกระทะครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ม้วน จากนั้นก็เทอีกชั้นหนึ่งค่ะ ม้วนไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดทรงทีหลังได้ เสร็จแล้วทามาโกยากิหรือว่าไข่ม้วนค่ะ อาหารเสร็จแล้วมาจัดลงกล่องกัน รองด้วยกระดาษคุกกิ้งชีต กระดาษนี้ปลอดภัยสำหรับใส่อาหารนะคะ วางมันหวานลงไปก่อน ตามด้วยปลาแซลมอนย่างค่ะ บรอกโคลีอันนี้ต้มไว้แล้วนะคะ ไข่ม้วนวันนี้หั่นเป็นแบบเฉียงๆค่ะ วางลงไป2ชิ้น แล้วก็เติมบรอกโคลีมะเขือเทศอีกสักหน่อยเพิ่มสีสัน ปิดท้ายด้วยการโรยงาที่ปลาแซลมอนแล้วก็มันหวานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เบนโตะมันหวานฮันนี่เลมอนกับปลาแซลมอนย่างโชยุบัตเตอร์ ลองไปทำกันดูนะ